ถ้าหากว่าคุณมีโอกาสได้รับผลตอบแทน สองพันเปอร์เซ็นต์ แต่มีโอกาสที่จะเสียต้นทุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะทำยังไงล่ะ <laughs> วิธีคำนวณก็ง่ายๆ คุณไม่มีทางที่จะบอกค่าชิปของแต่ละอันได้ แต่ฉันเชื่อว่า ชิปนั้นคุ้มค่าราวกับปาฏิหาริย์ ลูกเต๋าถูกทอยแล้ว ไม่กินเรียบก็หมดตัว นั่นแหละคือวิถีดั้งเดิมของมนุษย์ แต่ว่าการที่ชนะไปเรื่อยๆแบบนี้ มันน่าเบื่อใช่ไหมล่ะ Final Set Duel ยินดีต้อนรับผู้ท้าชิงเอ๋ย คุณจะเป็นผู้กล้า หรือเป็นคนเขากันแน่ <laughs> ฉันขอเพิ่มเดิมพัน ฉันขอเพิ่มการเดิมพัน สิ่งที่เดิมพันคือชีวิตนี้ รวมถึงราคาของทุกอย่าง ดูเหมือนว่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันอยู่นะ My friend บนโต๊ะนี้น่ะ คุณเป็นผู้ท้าชิงต่างหากล่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นหรือเจ้ามือ ต่างก็รู้ดีว่าตัวเองนั้นต้องการอะไร ใช่ไหมล่ะ?